ตักเยอะเลยนะลูก
คุณแม่คะหนูอิ่มแล้วค่ะ กินไม่ไหวแล้ว
ไม่เป็นไรนะลูก กินไม่หมดเราก็ทิ้งไป ลูกไม่ต้องเศร้านะ กินทิ้งกินขว้างแค่นี้จะเป็นอะไรไป คุณอย่าบ่นให้มากเลย นี่จ้ะลูก
ค่ะ
กินข้าวเยอะๆนะ
ค่ะ
ตักเยอะเลยนะลูก
ค่ะเดี๋ยวหนูจะเอา เอาไข่เจียวด้วย
เอาเยอะๆเลย
ขอบคุณค่ะ อืม
ค่อยๆกินค่ะลูก
ค่ะ คุณแม่คะหนูอิ่มแล้วค่ะ กินไม่ไหวแล้ว
ลูก กับข้าวยังเหลือเยอะแยะเลยนะ ลูกกินอิ่มแล้วเหรอคะ
อิ่มแล้วค่ะ หนูกินไม่ไหวแล้ว
ไม่เป็นไรนะลูก กินไม่หมดเราก็ทิ้งไป ลูกไม่ต้องเศร้านะ
ค่ะแม่ งั้นหนูขอเอาไปเล่นก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
นี่คุณ ลูกกินข้าวไม่หมดอีกแล้วเหรอ ทำไมคุณไม่สอนลูกว่าให้ตักแค่พอกิน แล้วอย่ากินทิ้งกินขว้างแบบนี้อีก
คุณ ลูกยังเด็กคุณ กินทิ้งกินขว้างแค่นี้จะเป็นอะไรไป คุณอย่าบ่นให้มากเลย
วันนี้กินให้เต็มที่เลยนะลูก
ค่ะ หนูจะกินให้พุงกางเลย
แล้วก็อย่าตักมาเยอะจนกินไม่หมดล่ะ
ค่ะพ่อ
น้องแบมแบม ตักมาเยอะขนาดนี้เนี่ย จะกินหมดเหรอลูก
หมดแน่ค่ะ หนูหิวมาก
งั้นก็กินกันเลย
ค่ะ
เริ่มอิ่มแล้วเหรอลูก
ใช่ค่ะพ่อหนูเริ่มอิ่มแล้ว
น้องแบมแบมครับ เมื่อกี้พ่อบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ค่อยๆตัก ตักมาแล้วต้องกินให้หมด
ค่ะ แต่คุณแม่เคยบอกว่าถ้ากินไม่หมดก็เททิ้งไปนี่คะทำแบบนั้นไม่ได้หรอ
ไม่ได้หรอกนะครับ เราตักมาแล้วเราก็ต้องกินให้หมด กินทิ้งกินขว้างมันไม่ดีนะครับ
ก็ได้ค่ะคุณพ่อหนูจะกินให้หมดค่ะ
เก่งมากเลยครับ งั้นพ่อไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ค่ะ
ค่อยๆกินนะครับ
ค่ะ พ่อคะหนูกินหมดแล้วค่ะเกลี้ยงเลย
พ่อไปเข้าห้องน้ำมาแป๊บเดียวเอง ทำไมกินหมดไวจัง ไหนเอาถังขยะมาดูซิ
พ่อคะอย่ากินนะคะมันสกปรก
พ่อเคยสอนน้องแบมแบมแล้วใช่ไหม ว่าอย่ากินทิ้งกินขว้าง แต่น้องแบมแบมก็ไม่ฟังพ่อ แถมยังจะโกหกพ่ออีก พ่อเป็นพ่อที่ไม่ดีเอง น้องแบมแบมเลยไม่เชื่อฟังพ่อแบบนี้ พ่อก็เลยต้องรับผิดชอบเอง
พ่ออย่ากินนะ พ่อ พ่อคะอย่ากินนะคะมันสกปรก
ต่อไปหนูจะกินทิ้งกินขว้างอีกไหม
ไม่กินแล้วค่ะ
ต่อไปหนูจะโกหกพ่ออีกไหม
ไม่โกหกแล้วค่ะ
สัญญานะครับ
สัญญาค่ะ
วันนี้แม่ทำไก่ย่างที่หนูชอบด้วยนะ เดี๋ยวแม่ตักให้นะ
แม่คะพอแล้วค่ะ
ทำไมล่ะลูก เดี๋ยวหนูกินไม่อิ่มนะ
ถ้าไม่พอค่อยตักเพิ่มค่ะ หนูไม่อยากกินทิ้งกินขว้างอีกแล้ว
เก่งมากเลยครับลูก ยังมีคนที่ลำบากกว่าเราไม่ได้กินข้าวครบสามมื้อเหมือนเราอีกเยอะเลยนะลูก เพราะฉะนั้นเราห้ามกินทิ้งกินขว้าง และไม่เห็นคุณค่าของอาหารพวกนี้นะ
ค่ะ หนูจะเอาพ่อเป็นแบบอย่างค่ะ
คุณคะ ฉันขอโทษนะ ที่ผ่านมา ฉันรักลูกมากเกินไป จนสอนลูกในทางที่ผิด ต่อไป ฉันจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกนะ
เด็กก็เปรียบเสมือนผ้าขาวที่คนเป็นพ่อแม่อย่างเราต้องเติมแต่งสีสันให้ แล้วอีกอย่างกว่าเขาจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีต่อสังคมได้ เราเองก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้เขา และสอนแต่เรื่องดีๆให้กับเขา ต่อไปผมเองก็จะช่วยคุณเลี้ยงดูเขาอีกแรงหนึ่ง กินข้าวกันเถอะครับ
Wondering if thousands of miles away the sky's just as blue. It's as if I'm stuck in yesterday when I'm thinking of you. 'Cause when you have your morning coffee.